อุ้ยโดน โอ้โห มาดูหลุมนี้บ้าง โอ้โดนโดนโดน สูบเล็ก เนี่ยไซส์เนี้ยครับเยอะมาก นี่แต่ไซส์นี้ฮะ โอ้โห เก็บก่อนแล้วกัน เพราะว่าถือว่าหมานครับผมนะ ถือว่าปลาหมานครับ อุ้ยโดน โดน <laughs> นี่ครับผมหยอดหลุม ครับ นี่ตัวที่3หยอดหลุมครับผม มีช่องว่างเล็กๆนะครับผมโดนเลย ดูต่อดูต่อดูต่อ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย โอ้โดนโดนโอ้ยหลุด เฮ้ย กัดดีนะเนี่ย เล็กๆแต่สนุก วันนี้ก็มา เช็คหมายนะครับผมนะ ก็ มี น้องๆเพื่อนๆนักตกปลาแนะนำมานะ อยากให้น้าเทิงมาลอง อ่างมันพ่องดูนะครับผมนะ ตามมาแล้วเนี่ยตามมานะเนี่ยแต่มันตัวเล็กครับผมท่านผู้ชม ตัวไม่ใหญ่ ก็ถือว่าเกมสนุกเลยอะนะ แต่มันยากนิดนึงนะครับผมนะ หมายก็ นี่ไงโดนแล้ว โดน โอ้ยแต่จะเอาขึ้นยังไงเนี่ย เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เกมสนุกสนุกนะครับผมนะ ก็ถือว่ามันนะครับผมนะก็ ใครไม่มีที่เล่นก็ ทางนี้ได้นะ เทิงก็ไม่มีหมายให้เล่นไม่มีหมายให้ตกก็เอาเรือมาสำรวจดู หมายดูนะครับผมนะ เนี่ยฮะไซส์นี้ครับผมเป็นกระสูบขีดนะครับยังกระสูบขีดตัวเล็กๆอยู่นะครับผมนะตัวไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใช่กระสูบจุดนะ เนี่ยอนาคตจะโตกว่านี้นะครับผมนะหมายนี้ไม่ค่อยได้มานานนะครับผมนะ ช่วงที่น้ำแห้งนะครับผมก็นึกว่าโอ้โหเป็นตำนานไปแล้วนะตัวนี้ตอนนี้เริ่มขึ้นฝูงแล้วนะครับผมนะ ต้องเป็นอนาคตเลยนะครับผม <laughs> โอเคสุดยอด มีตัวเยอะ ตรงนี้2ตัวละ หลุมเนี้ย นั่น โอ้โห อุ้ย เฮ้ย กัดดีเว้ย นี่เย้ย โอ้โห โดน กระสูบเล็ก กัดมันเลย เนี่ย สุดยอด สนุกครับผมเกมเล็กๆ <laughs> โอ้โห แม่งเอ้ย นะโดน เห็นไหม มีไซส์ขึ้นมานิดนึง นี่ครับ กระสูบฝูง ครับ อ่างป้องครับผมนะ โอ้โหสนุก เนี่ย เหยื่อวันนี้ก็เป็นเหยื่อซิงกิ้งนะครับผมนะเหยื่อซิงกิ้งนะมีคนถามเข้ามานะเทิงใช้เหยื่อซิงกิ้งยังไงอะนะก็มันไม่มี action นะมันจะควงมานะ เราจะต้องใช้วิธีเคาะนะจะเคาะสั้นเคาะสั้นเคาะยาวก็แล้วแต่นะฮะ ตามสะดวกอย่างกับจุดเนี้ยมันจะต้องเคาะ สั้นบ้างเร็วบ้างแบบเนี้ย นะถ้ามันตรงไหนมันลึกๆเราก็นี่เห็นไหมโอ้โห โดน ยังอยู่ไปเนี่ย โอ้ยนะตรงไหนที่สามารถเคาะสั้นก็ได้หรือตรงไหนเคาะเร็วๆนะครับผมก็จำเป็นจะต้องเคาะเร็วนะเพราะว่าเนี่ยมันจะมีแบบว่า อุปสรรคอะนะพืชน้ำอะครับผมนะตัวนี้มีไซส์นิดนึง นี่ฮะมีไซส์ขึ้นมา นี่ แป๊บเช่ นี่ครับผมเหยื่อซิงกิ้งนี่คนถามเข้ามาใช้ยังไงอะนะเทิงใช้ไม่เป็นนี่ครับ ก็เคาะมาทีๆเคาะมาช้าๆแล้วแต่ ความต้องการของเรานะครับผมมันจะ action มันจะ ไม่มีหรอกนะ <laughs> มันเป็นเหยื่อเคาะครับผม <laughs> โอเค โอ้ เหยื่อเคาะเหยื่อเคาะนี่ไซส์มีไซส์ขึ้นมานิดนึง โอ้ มันเลยทริปนี้ ถือว่ามาแก้เหงาช่วงที่ไม่มีคลิปปลาช่อนนะครับผมนะ รอกก็รอกนี่เลยนะครับรอกที่เคยรีวิวนะครับผมนะ Millennium นะครับ ATTACKER นะครับ นี่ตีไปแบบเนี้ยจุดเดิมเนี่ย เคาะสั้นๆก่อนตรงนี้มัน มันตื้นมันลึกครับผมเคาะแบบนี้ครับเดี๋ยวผ่านตรงที่มันมีอุปสรรคแล้วก็เคาะเร็วขึ้น นะ ตามมานะเนี่ย <laughs> เห็นหลังเงาดำๆครับผมนะแต่มันไม่กล้านะครับผมมันคงรู้ละว่า มีคนที่จะ สอยมันอยู่นะ นี่ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้ครับผม นะ น้องๆนักตกปลานะครับทำ น้องๆนักตกปลาถามเข้ามาถึงตกเหยื่อซิงกิ้งให้ดูหน่อยตกแบบนี้ครับผม จะเอาแบบมีลิ้นหรือว่าแบบไม่มีลิ้นดีนะฮะก็แบบนี้ครับเขาเรียกว่าเหยื่อซิงกิ้งนะครับผมนะ มันไม่ค่อยมี action นะ action ของมันก็จะ เคาะเอา <laughs> นะครับ โอเค สะบัดมือครับผมนะ สายสะบัดครับ นี่ อู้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  มาดูต่อ ตีไปแบบนี้ครับผมนะ เหยื่อตกก็ปั๊บปั๊บปั๊บแบบนี้ฮะ เคาะ ไม่รู้จะมีอยู่เปล่านั่นตามมานะเนี่ย ตามมาครับผม ตามมาถึงนี่เลยนะฮะ มันดูหลุมนี้บ้าง โอ้โดนโดนโดน ไซส์เล็ก เอ้าหลุด <laughs> หลุดไปเรียบร้อยครับ เอ้ยโดน โดนทุกไม้ เอ้าหลุดอีกแล้ว หลุดครับ โอ้ยอุปสรรคเยอะ ปุ๊บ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  โอ้ยโดนโอ้โห ทุกไม้เลยฮะ โอ้ เนี่ยอุปสรรคเยอะครับผม โอ้โห กัดดีอะ แต่มันไซส์ไม่ใหญ่ นะไซส์เล็ก พอได้สนุกครับผม นะฮะ พอได้สนุกหายคันมือครับผมนะ โอ้โหกัดทุกไม้เลย